ครับอ่าสวัสดีครับ ชื่อนายสิรดร สีละมาดชื่อเล่นชื่อธูปครับ ล่าสุดได้ไปสมัครโครงการร่วมแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒและ มหาวิทยาลัยนอตติงแฮมที่ ยู เค มาครับ โครงการนี้เป็นโครงการที่ให้นิสิตแพทย์มศว ได้ไปเรียนต่อที่อังกฤษ สาม ปี แล้วค่อยกลับมาเรียนอีก สาม ปีจนจบ แล้วเรื่องการวางแผนชีวิตก็ต้องวางแผนชีวิต เรื่องภาษาที่ใช้สื่อสาร แล้วก็การเรียนครับ จะเป็นการยื่น portfolio แล้วคะแนน ไอเอลท์ และ บี แมท ซึ่ง บี แมท จะเป็นข้อสอบแนววิทย์สุขภาพ โดยข้อสอบจะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดครับ ก็อยากให้น้องๆอ่านหนังสือทำข้อสอบแล้วถ้าใครสนใจ แนวแพทย์อินเตอร์ก็อย่าลืมภาษาอังกฤษนะครับ เพราะสำคัญมาก